บ่รู้ยายมีหางคือบ่
จั่งใดพากันสิไปซิดเบ็ดแต่ว่ามาหาเหยื่อก่อนค่ะสุไข่มดแดงเพื่อสิเอาไปเป็นเหยื่อในการซิดเบ็ด รังมันอยู่ตรงใดคือบ่เห็นโอ้นี่ไงนี่ไงค่ะรังรังมดแดงน้องวารินเตรียมอุปกรณ์แหย่อยู่ เออหาฟาง ค่ะเตรียมอุปกรณ์ แหย่ไข่มด อุปกรณ์พร้อม
ถึงไหม
ถึง แหย่ลุ้นนำกันค่ะมื้อนี้สาวอีสานกับน้องวารินสิไปซิดเบ็ด
<laughs> ไม่อ่อน
เออ แต่ว่ามันก็
เอ้ยไม่อ่อน
<laughs> แต่ว่าอั่นเหยื่อเราก็มีอั่นเป็นขนมปังอยู่ดอกแม่นบ่ขนมปังคลุกคำอยู่
<laughs> แมน แมน
แต่ว่าก็คืออยากได้แบบธรรมชาติเนาะเอาเป็นเหยื่อ แหย่อยู่อ้ายแหย่อยู่ มันโอ้โอ้
โอ้ยไม่อ่อนเก่งแฮงก็บ่ได้
โอ้ยเออวารินทรงมีอยู่เออทรงมีวารินทรงมีมีอยู่มีอยู่
ลงมา
มาค่ะลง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  จ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อค่ะว่าสิได้น้อยได้หลาย
ว้ายตกใส่ตาคน
โอ้ตัดหน่อไม้แกงกินเที่ยง <laughs> ได้จากหน่อได้จากหน่ออ๋อได้สามหน่อแล้ว
ไปยัง
พอแกงแล้ว
ไปยังไง
ที่พากันไปซิดเบ็ด
ดี
ซิดเบ็ดอยู่
อยู่ทางไหน
ทุ่งนาวารินพู้นละ
ปลา
กุละควายน่ะ
ปลาขึ้นเตี้ย
บ่ดอก
บ่ดอกอันเห็นมันบ้อนดีทันนี้ไอ้
อ๋อ
เห็นมันบ่อนแล้วอยาก
ว้าย เหี่ยวเบิด
ได้อยากไปลองเบิ่งเห็นเห็นมันบ่อน
ลองอะไรรถแล้วนะ
เออ
เหี่ยวเบิดไหม จังไหนคือล้นพัวๆน้ำก้นอยู่ไปดูดิพี่
อืม อ่าดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เอาเงี้ยปลาน้ำตะมุเลนสักคน
จ้ะ
เขาบอกว่าเป็นแฟน
ว้าได้น้อยหนึ่งได้น้อยหนึ่ง
เอาบ่เบิดติฮึ
ได้น้อยหนึ่ง
แตกเบิดระบอกให้เงิน
แตกไปแล้วได้น้อยเดียว
แต่ว่าปลาบ่ค่อยเข้าดีคืออย่างกล้วย
อืมอืมอยากโอ้มันขาบหมดลูกมันดีแล้วพุ่น
เออ
อ่าค่ะได้
มีบางส่วน
แง่แล้วแง่ไข่มดแล้วค่ะ เอาสิเอาไปใส่ยางแล้วมันน่ะเนาะ
จ้า
เอาไปใส่ยาง
เป็นยางกล้วยยางหัวปีนะ
จ้ายางกล้วย
มันปลามันจะกิน
โอ้ต้องยางกล้วยที่มันจังกินดี
จ้ายางกล้วยปลาที่เก่าเลี้ยวเนี่ย
โอ้ น้องวารินว่ายางกล้วยใส่ปลาจังสิเข้าเร็ว มัน
เป็นยางอันถ้าอยากเหนียวหลายก็เป็นยางหมักไห้ ซึ่งต้นมันคือต้นโพน่ะจ้ะ แต่มันจะเป็นหมากน้อยๆคือหมากเดือนะ
อืม อืม
เป็นต้นไห้
มันก็สิมีความหอมของมันติเนาะกล้วยเนาะ
เออ
เข้าดี <laughs> เอาไปใส่ยางบ่นะ
แม่เอาถุงมาบ่เนี่ย
น้องวารินกับคุณยายอ่อนมาแล้วจ้ะ เราก็สินัดเจอกันอยู่ที่นาน้องวารินเนาะค่ะ ห้วยที่สาวอีสานกับน้องวารินสิไปซิเขาเอิ้นกุลควายค่ะ
ไป
ไป
ตามมา
ค่ะตามน้องวาริน
บอกว่าไง
บ่เป็นหยังไปเลยไปเลย
บอกนะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยเอาไปจ้าไปได้จ้า เป็นจุดแดนเนี่ย หายากนะ เอาไปคุณดูพี่ ไม่ใส่กับบ้านว่างนะมันเนาะ
มันตื่นติมันตื่น
มันเป็นน้องวาลินร้องเพลง
เออตื่นเสียงน้องวารินร้องเพลงว่าน่ะ
นะ
บักม่วงบ่ค่ะ
ที่ไหนเขาเกี่ยวได้
สองหน่วย
โอ้เห็นดอกม่วง
บักม่วงนอกฤดู
สองหน่วย
โอ้อันทางมดก็มีเด้นั่น
ไปไม่ใส่
ต้นไฮมาแต่ไซเอาบ้าน
อันนี้ก็ได้
ต้นไฮบ้าน
อันนี้นะเอา
เอาค่ะเอาอันนี้ไปน้ำ
เอากล้วยจะตัดเอากล้วยขอกล้วยเพิ่นนำริมทางอ่ะจะ
กล้วย ขวาในเด้อจ้าเอ้ยเอาโลด
จ้า <laughs> เพิ่นอนุญาตแล้วค่ะ เอาโลดเพิ่นว่าน่ะ
ว่า
จ้ะ เอากุยางกล้วยไปใส่ไข่มดให้มันจับกันดีๆ เวลาเราซิดจั่งสิบ่ได้แตก
วันนี้ว่าเอ้าต้นบักม่วงขาวๆอยู่ใช่หรอ ไปไหนวะ ต้นบักม่วงค่ะ
ท้องทุ่งแดนอีสานเนาะค่ะ เป็นเขียวขจีเลยค่ะ เป็นชีวิตประจำวันของน้องวารินแล้วค่ะ แต่ละมื้อก็ทำธุระตามแต่ละมื้อเนาะค่ะ ก่อนหน้านี้น้องวารินไปเก็บเห็ดอยู่ฟาร์ม สาวอีสานก็บ่ได้ไปนำน้องวาริน เห็ดอยู่ฟาร์มที่ปลูกไว้กับของน้องปลาจีนเนาะค่ะ ว่าเก็บได้หกกิโลมาหามาขายนำบ้านค่ะ มาขายนำบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็พากันชวนสาวอีสานมาลงทุ่งซิดเบ็ด อ่าค่ะ เดี๋ยวอีกบ่นานก็สิถึงที่หมายทุ่งนาของน้องวารินแล้วค่ะ ถึงที่หมายนาแล้วค่ะ
เออลืมมัดเลยบัดสิมา
เอาบ่เอิ้นเขาติ
เออลืมเอื้อนเขา
อ๋อบ่เอิ้นแน่เว้ย เอิ้นมาซิดเบ็ดนำกัน มันบอกเธอติ
แม่นมันว่าสิพาไปซิดเบ็ดโอ้ไปอันนี้หยังก็ไปแย่ไข่
อืมคือ
เธอเอาแม่แม่มันสิได้อยู่
เออ เอิ้นแหม
จะมีเบอร์เขาบ่
บ่ค่ะ ไม่มี วารินใส่ยางกล้วย
ใส่ยางกล้วยกัน ให้มันจับกันเป็นก้อนจ้าเวลาซิด เวลาเราไปเกี่ยวเบ็ดมันจั่งบ่หลุด จั่งบ่ได้เลี้ยงไข่มัน
อื
แล้วเงินดีก็
ม
จ้า
อย่าง
แต่ว่าพื้นเหนียวนี่ต้องเป็นยางไห้แต่ว่ากล้วยนี่ปลาสิเข้าง่ายกว่า เพราะว่ามันก็บ่รู้มันอาจสิเป็นที่ว่าของมันเคยกินเวลากล้วยสุกเขาหล่นลงน้ำเนาะ
อืมๆๆๆๆ
ตัวนั้นมันบ่ค่อยได้อยู่ใกล้น้ำซุมนั้นน่ะ
อืม
เขาสิบ่เคยกินหรือจั่งใดบุนี่
อืม
เอ้าอ้าว
ยางกล้วยติ
จ้ายางกล้วยมันเหนียวเหนียว
อ๋อ คลุกไปเลยเนี่ย
คลุกเราเราค่อยเอาอันนั้นออกเอา เพราะว่ายางกล้วยมันได้สองหน้าเด้
เออ เราใส่เท่านั้นพอติ
แต่เหนียว
เอาใส่อีกบ่
เอาอีกเนาะ
จักแหล้ว
มันบ่ทันได้เหนียวนี่
ก็ตาม
มันบ่ทันเหนียว
อ๋อ อะ
ถ้ามันล้มดีแท้มันน่ะล้มแรงแต่
ลมกล่อมคนนอนเวร
<laughs> ตอนน้องวารินนอนเว็น วารินไม่ได้นอนแล้วมื้อนี้วารินซิดเบ็ด
ตกปลา ตกเบ็ด
อืม ตกปลาตกเบ็ด เฮ็ดหยังล่ะสิพากันหดผักบ่ล่ะเนี่ย
หดบักทั่วน้อยเดียวหั่นน่ะทั่วไม้หั่นน่ะ
อืม
ตกนะ
จ้า
มาหดบักทั่วพร้อม
จ้าหดบ่โดนดอกหดแป๊บเดียว
อืม
พากันไปซื้อรถแม่หดก็ได้ พากันไปนั่งรถ แม่กินข้าวแล้วเขาค่อยสิลงไปแล้ว
เตี้ย
แม่กินสั้น
หาเอานำทางไข่ ไข่มด ไข่มดตะแดง อ๋อ เอายางใส่จนว่ามันเหนียวดีเนาะอ๋อ
จ้า
เล็มออกดีๆนะคุณได้
อืม
อืม วารินบ่เห็น
ฮะ
นิดหน่อย
เออไป
บ่กินข้าวก่อนเตี่ย
ไปกินข้าวนำกันก่อนบ่ ข้าวเที่ยง
จะลงมา
ไปทุ่งนาเรา มายายไปอยู่ใกล้ๆเนาะ
จ้ะขี่จักรยานลงไปนี่
เออ อ่ะ โอเคแล้วแล้ว
เหนียวละไปเฮา
ไปเหนียวเต็มที่แล้วค่ะ
โอเค
ปั้นเป็นก้อนได้แล้วเนาะ
แม่นอันนี้คือหำ
อ่าเตรียมอุปกรณ์มีลำ
หำขั่วเรียบร้อยหอมกลุ่มเลย
ไปอ่อยแม่นบ่
แม่นหวานอ้อย
วานอ่อยค่ะ <laughs> ไปอ่อยน้องวารินสิไปอ่อยปลาได้หำมาอ่อยปลา
<laughs> เนาะปลาในน้ำยังมีสิทธิ์ตกง่ายกว่าปลาบนดินร่องวาลินหายากหลาย
เออ เออ
แต่ว่าต้นสมสารหอม
อ๋อ ไป อุปกรณ์พร้อม
หม่องป้าเขาขวดก็มีคนกล้วยค่ะ
แม่นบ่ อ้าว ใบกล้วยหัก ใบกล้วยหัก ได้ท่าได้ทำเลแล้ว <laughs> ได้ทำเลท่าแล้วค่ะ ได้ได้ท่าแล้ว เตรียม อ่า ต้องตี ตีเพื่อ
ให้อั่นเพื่อนคิดว่ามีปลาใหญ่มาสวบเหยื่ออยู่แถวนี้จ้ะ
โอ้ วิธีล่อ
ปลาน้อย จ้ะปลาน้อยก็สิได้คู่กันเข้ามา
อา อาหารล่อคือหำ
หันจ้ะ อีกสักครู่ นั่งใส่
นั่งนี่ละ
กับป้องนั่นบ่ขังกันบ่เอานั่งถูกจ้ะ
ได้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 แม่น นั่งข้างกันนั่นล่ะ จั่งสิได้เห็นกัน น้องวารินเตรียมท่า อืม เอ๊ะ ก้านกล้วยนี่คือกรอบแต่คือลิ้น
กล้วยหอมไข่ค่ะ
อืม
น้องเขาซื้อมาตั้งแต่งานเกษตร
ทันได้เป็นเครือจักเทื่อบ่
เป็น
เป็นแล้วแม่นบ่ได้กินแล้ว
<laughs> เพิ่นแบกเรียนกับก้อนเพื่อเจ้าของเรียนหลาย
น้องวารินพี่น้องหลายค่ะ เพิ่นว่าแบกแล่นละสองเครือ
น้องวลินใจดีญาติเยอะนะ
เออ ญาติเยอะ
มาเด้อไปสิเป็นญาติกับน้องวารินอีกค่ะ
<chuckles>
ได้เรียนน้ำ
อืม
จะได้มั้งเนาะ
จ้ะ โอเค อ่า ทีนี้ก็สิได้เตรียม
อีกจะง่ายกัน คันเบ็ดหักก่อนซะ
โอ๊ยมันสิบ่นั่นบ่ นั่นเราอะ กล้วยเราอะ
มันบ่เป็นหยัง
ติ
จ้ะ
น้องวารินเตรียมท่า
เป็นหยังกับต้นสมบูรณ์อยู่
อืม
นี่เด้
ไม่เป็นไร อา เตรียมท่าก่อนค่ะ โอเค ใส่เหงียบ เหยื่อนี่ เหยื่อเบ็ด
จะเสร็จแก่น้องวาลิน ปลาในน้ำก็ยังพอได้กินแต่ว่าปลาบนดินเมื่อไรจะมีกับเพิ่น เนาะ <laughs> อาจอบเอา อารมณ์พาไปก็เป็นไป แบ่งเอาเด้อ
น้ำบ่เลิกแม่นบ่ บ่ได้ถอยสูงแม่นบ่
กะบ่นั่นวะบ่รู้เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกเที่ย มันแล่นอยู่แสดงว่าน้ำเลิกอยู่นะ ก้านนี่เด้ อยากจับก้านนี่เด้
อันพ่อมันยื่นออกไปพ่อ
นี่เนาะ
เอ้า มันดีๆอย่าพ่อไปดึงมัน
เอาไปทางข้างกันไปทางนี้
อืม
มันจะเป็นหัว ปลากระเดิดหรือปลาหยังสมาทอดแท้
นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ ก็บ่ได้ปลา
มันตอดอยู่แต่บ่ติด
เออต่อ
ไม่ติดก็หลุด สาเหตุเพราะอิหยังก็บ่รู้
อืม ยับๆๆอยู่นี่ นั่น
นั่นแหละบ่ติดน่ะเขาล่อกินแต่เหยื่อปลากับปลาหลอกลวง
แน่
<laughs> หลอกกินแต่เหยื่อกัน
ปลาหลอกลวงหลอกกินแต่เหยื่อน้องวารินว่า สิเป็นคำคือน้องวารินว่าล่ะ เขาหลอกเรา
ปลาในน้ำมันก็ยังหลอกกิน ถ้าปลาบนดินจะหลอกกินน้องก็ดี แต่จนแล้วจนหลอดนะคุณพี่ปลาบนดินก็บ่มีมาหลอกสาววาลิน <laughs> จะจะขอบอกเต็มใจไปได้ดี ปลาในน้ำก็ไม่กินสักทีจะหาปลาดีๆที่ไหนมาจีบเรา อืมกุ้มใจพอพอเก็บลิงขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถแล้วเนาะ
สิเป็นประมาณนั้นล่ะ ไปหากินข้าวเที่ยง
<laughs> กินข้าวเที่ยงปะ
จ้ะ บ่ได้ปลาเลยค่ะ ปลาบ่ติดเบ็ดเลย
บ่ได้ปลา ตอดอยู่แต่บ่ติดเบ็ด เนาะเป็นตะเงือดหลาย
อืม
ปลายังว่าปลาหลอกลวงปลาในน้ำหลอกอีหลีนี่ติตอดได้ก็บ่ติดเนี่ยช้ำหลายกลัว ปะเอาเก็บลิงขึ้นหลังคาเดี๋ยวอีกตานี้กันเด้อให้เหี่ยหมดกัน
เอาวารินละอีกตานี่ก่อน <laughs>
อีกตานี้กันให้เหี่ยหมดกัน เขาสิตอดเฮาบ่ ปลากระบอนบอนอ้อมอยู่นั่นๆๆๆๆงับมา
อา
เอามาเอามา นั่นเบิ่งมันเฮ็ดนั่นน่ะ ตาเหลือใจอีหลีเดีย ปลาหยังปลาหยังบอกหลานเนี่ย โผล่หน้าขึ้นมาดูหน่อยสิ สาววลินหนีช้ำแล้วงั้นเนี่ย
ปลาบ่กินเบ็ด
เออ เห็นว่าข่อยผู้ให้ก็ไปกินเบ็ดข่อยได้เปียง ก็แม่มันย่านข่อยนะเอ้ย
จาก
<laughs> โอ้ยนี่ต้องกินน้ำตา เพราะว่านางตกปลา บ่ได้แม้แต่ตัวเดียว ผู้ใดสงสารเอาปลาเอามาเกี่ยว ถ้าได้ปลาสักตัวเดียว สาววารินจะขอบคุณ ตกปลาก็ดี ก็ยัง ว่ามีลุ้นตอดให้สาวเนื้ออุ่นพอได้กินก็ยังไข่ เงียบเลยบัดนี้มันยังไล่เสียงข่อยห้องเพลง
<chuckles>
โอ้
ปลาเซ็งเสียง <chuckles>
ปลาเสียงเสียง พี่น้องอย่าเฝ้าเสียงเสียงเด้อ
ติดตามสาววารินทร์ไปโดนๆเด้อค่ะสาววาริน
จ้า พวก พลอยพี่แอมมาพุ่นนะ
เออ หวานแต่มันตอดแซ่อยู่หั้นแหล้ว ตอดได้ก็บ่กิน <chuckles> เออ มันจับๆๆได้อยู่ก็บ่กินน่ะจ้ะ
เออ นี่หนานี่หนาเนาะเป็นตามั่นใส่เนาะ
อา อืม
ท่านเขียวท่านสิไปก็เป็นสีจังซี่แหละ น่ะติดดิ ตรงที่ฉันได้ก้อนมูน่ะ
อืม
กำลังไปเรื่อยๆเป็นตะคืออยู่ แต่ที่กระปลาหลายหลายแต่ทำไมไม่กินเบ็ดนางนะ แต่ถ้าเจอคันเบ็ดพี่คาด
บ่ตีน้ำบ่
ตีอยู่เด้
โอกาสหน้าค่ะ น้องวารินว่ามื้อนี้บ่ได้
มื้อนี้มื้อนี้ทำบาปบ่ลงจ้า
เออเก็บ
มื้อนี้วาลินทำบาปบ่ลงเลย
เก็บอุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์
อืม
ปลาขาวของเจ๊แอมกับของฉันรุด
บ่ได้จักโตเลยค่ะมื้อเนี้ย
มื้อนี้บ่ได้จักตู
อืม
ไปกินข้าวกัน
วารินบอกว่าไปกินข้าวเที่ยงก่อนเพิ่นว่าเดี๋ยวเขาสิมาลองใหม่
จ้า
บ่ลองก็มื้อหลังเนาะวาริน
มื้อหลังจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ รู้สึกว่า
มื้อนี้บ่ เออ
บัดนี้ก็สิได้เฮ็ดเวียกตัว
จ้ะ แม่น้องวารินก็สิได้เอาน้ำรดผักค่ะ
หดสวน
รดสวน
หดสวนพอได้กิน